มาพบกับหญิงนุ้ย อิน สเปน
นุยสเปน
เจ้า วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ วันนี้จะมาคั่น
เลมอน
คั่นเลมอน
แม่
อ่า วันนี้จะมาคั่นเลมอนเจ้า พอดีว่าเลมอนอ่ะมันมันมีนัก จะมาคั่นเลมอนแล้วก็ใส่ใส่เจียเป็นเปิ้นฮ้องก็เป็นสกูปกะ เป็นเป็นเอียเวลาเขาเก็บไว้กินช่วงเอ่อซัมเมอร์กะหรือว่าเอาไปปรุงอาหารเกียเจ้า เขาก็เอาใส่นี่ แล้วก็เขาก็เอามาเป็นก้อนเป็นก้อนเอา เขาจะได้บ่ต้องไปซื้อ เพราะมันมีนัก เรามาลีชอบสีไหน ชอบก็สีเขียว นี่สีอย่างลูก
สีเขียว
สีเขียวบ่ชอบ สีฟ้าบ่ชอบ อันนี้สีอย่างลูก สีหยัง
สีม่วง
สีม่วง น้องชอบสีม่วงกับเจ้า โอเค เจ้าได้ก่อเนี่ยเจ้า มันมีนักขนาดเลยอะนักจนเขากินบะตันแล้วตอนเนี้ยคือว่า มันเริ่มมันเริ่มจะนี่ละเหนียวแล้วมันเริ่มจะก็จะเสียนะเขาก็กลัวมันเสียแน่นี่ก็ประมาณเกือบเดือนแล้วเจ้า ก็เลย หากิจกรรม
แม่ชอบป่า
เสร็จละกะได้ไหมคะเราโอ้นั่น หากิจกรรมเนี่ยกับลูกเจ้าให้เขาได้บริหารมือบริหารกล้ามเนื้ออย่างเงี้ย
Esto.
อ่านี่ อันนี้สีอย่างลูก สีอย่างเจ้า
สีเหลือง
สีเหลืองถูกต้องค่ะ เก่งมากกับเรียนภาษาภาษาไทยไปในตัวเจ้า น้องกาเลี้ยงลูกนี่อู้ภาษา ภาษาเหนือเป็นหลักกับลูกหนา เพราะว่า ลูกจะได้อู้กับตากับยายกับ กับลุงป้าน้าอาเกียเป็นภาษาไทยจะได้ฟังออกเจ้า แต่ว่าน้องเป็นคนที่อู้ฮาวเจ้า ก็จะสไตล์เจ๊เอี้ยเก่งมากลูก แต่เขาก็คือกำลังใจลูกนะเวลาลูกทำมาได้เหี้ยเจ้าเขาก็ต้องให้กำลังใจเปิ้นว่าเออหนูทำได้นะอย่างเงี้ยเจ้า เก่งมากลูกอืมน้องแล้วน้องมาลีนี่ก็คือว่าน้องอู้กับลูกตั้งแต่
มาช่วย
ตั้งแต่อยู่ในต๊องละ คืออู้ภาษาเหนือตั้งแต่อยู่กับลูกในต๊องแล้วเจ้า
แม่เวสตา
ยังบ่ได้สตาร์ทเตี่ยแล้วก็นางก็จะเข้าใจเวลาแม่อู้เอื้อเจ้า แล้วก็เนี่ยคือ เพราะว่าอย่างภาษาไทยนี่คือภาษาภาษาภาษาเกิดของของแม่ แล้วก็น้องก็เกิดที่ไทยอีแน่จะได้เราก็มีครอบครัวอยู่ที่ไทยก็ต้องเขาอู้ไทยตัวเอื้อเจ้า แต่ตอนนี้
เวสตา
โอเคเจ้า อ่า เก่งมากเลยอ่า
Oh,
มีแหมสองอัน
oh.
ไม่เป็นไร ใส่ไปเลยลูก แล้วก็ตอนนี้น้องมาลีก็คือเฮียนเฮียนที่โรงเรียนนี่ก็อู้ภาษาสเปน ก็อู้ภาษาสเปน
Turkista.
ก็เป็นอย่างนี้แม่เอา อุ๊อ้าว น้องน้องมาลีก็อู้ภาษาสเปน แล้วก็ภาษาอังกฤษเจ้า แล้วตอนนี้ที่โรงเรียนเปิ้นก็จะมีภาษาท้องถิ่นก็คือภาษาวาเลนเซีย เพราะว่าเราอยู่เมืองวาเลนเซียเนาะ ก็ศูนย์อะศูนย์อันเนี่ยแต่ว่ากฎเหล็กของที่บ้านนี่ก็คือของครอบครัวคือ ถ้าถ้าเกิดว่า น้องมาลีไปโรงเรียน ก็คือว่าน้องมาลีจะอู้ภาษาสเปนกับภาษาท้องถิ่นกับกับโรงเรียนไอ้เจ้า เพราะว่าตีโรงเรียนท่านเปิ้นบ่อู้ภาษาอังกฤษกันอีแน่แต่ถ้าเกิดว่าน้องน้องมาลีอยู่บ้านอยู่กับแม่อยู่กับ daddy หรือกับญาติพี่น้องญาติก็จะอู้ภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเจ้า กำแรกก็คิดว่าอู้มันจะยากไปสำหรับลูกก็
Oh my
ดูนะ
god.
มันจะยากไปสำหรับลูกก็เพราะว่าลูกน้อยอยู่แต่ที่นี่แม่ช่วยกันลูก
Mommy help.
แม่ช่วยน้องเจ้า โอเค แต่ที่นี่ก็คือว่าละอ่อนเนาะสมองเขาก็เหมือนฟองน้ำอ่ะ มันก็ซึมซับไปแน่แล้วบัดเดี๋ยวนี้นางเริ่มแยกแยะได้แล้วนะว่า อยู่กับคนนี้ต้องอู้ภาษานี่ อยู่กับคนนี้ต้องอู้ภาษาอย่างเงี้ยเจ้า เออ สุดยอดเดี๋ยวแม่เอาผ้าไปเอาผ้ามาไปลูกไปผ้าเนี่ยลูก น้องน้อย ผ้าสีน้ำเงินพุ่นละลูก แต่นางหู้นะ
No touching.
โอเค แต่นางหู้นะว่าเฮาใจไปเอาอย่างเงี้ยนางไปหรอนางหู้สีอะเอามาเลยลูก เอามาให้แม่เลยเจ้า น้องน้อย เอามาให้แม่เลยลูกบ้านตั้งหลังนี่ก็คือ เป็นเอ่อที่ใจปลูกผัก อ่ะนั่งลง เพราะว่าแต่ก่อนนี่ก่อนที่จะมาอยากกินเห่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่จะสอน อ่ายอดอีน่ะลูก อืม เก่งมาก โอเค เก่งจังเลยค่ะ อันนี้ของไผ่ของไผ่
The แม่
ของแม่ แม่สีหยัง แม่สีเขียวคะ
Daddy see.
Daddy สีฟ้า
Daddy see.
เต็ม
Lucky my lucky pepper. Amy.
อันเดี๋ยวไว้นี่ก่อนเอาไว้นี่ก่อน อ่า
One pepper, one pepper, one pepper. One grapes, one grapes, one grape. One.
เอมาแล้ว เดี๋ยวแมวที่ชูฮึโอเค
No.
ที่แบบว่าบ่ฮู้จะยะเล่นอิหยังกับลูกเจ้าก็ลองเนี่ยมันอันนี้ก็คือหนึ่งกิจกรรมละที่สร้างความสัมพันธ์ จะได้ให้แกห่างจากทีวีตัวเห่างจากโทรศัพท์อย่างเงี้ยเจ้านี่ดีนะแล้วก็ สร้างความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกโอ้แม่ขอโทษเจ้าอืม มาเป็นอย่างอันนี้ โอเคน้องชอบสีม่วง เจ้า อู้ก่อนเจ้า เจ้า
Pepper.
เอ๊ะไหนนะ แต่เอออยู่นี่เอาวางดีๆก่อน เก่งมากลูก เก่งมากเลยเนี่ยเจ้า ดีมากเลยกิจกรรมนี้
Where's Dumpy? Where's Dumpy? Here I am.
นั่งโคสวายยังไงคะอ่านั่งโคสวายเออ ใช่ไหม
Up, baby.
อ่าโอเคเดี๋ยวไว้ดีก่อนไม่ได้มาแล้วเตี่ย น้องก็อู้ศูนย์ภาษาอังกฤษกับลูกนะ บ่ใจว่ากระแดะอู้น่ะคือว่า ถ้าเกิดเฮาถ้าเกิดประมาณลีอยู่กับแม่แล้วก็ daddy จะเอะ เฮาก็จะอู้ภาษาอังกฤษกัน เพราะว่า ไอ้ปั่นอู้ภาษาไทยบ่ได้ เฮามีความสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแค่นั้นแหละเจ้า
Hey, baby. Let's go.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ลิงอันนี้ก่อนกะ
No, no, no.
ตำโล
Mena.
โล please แซ่บมือกะ อืม เก่งมากอันนี้ อืม เก่งจังเลยมาลีเนี่ย โอเค เก่งมากเลยค่ะ อ่านี่ของหนู ได้แล้วอันนี้เป็นของขวัญของรางวัลของน้องมาลี เพราะว่า นางชอบนางชอบกินบักกอกน้ำที่เจ้า เนี่ยบักกอกโอลีฟ อันนี้มันจะเป็นในมันเป็นหน่วยที่เปิ่นเอาในออกแล้ว มาลีจะชอบกินชอบกินกับขนมปังที่เจ้า บอก มาลีเก่งมากมาลีล้ำก็ลูก กูก่อนล้ำเจ้า อืมล้ำเจ้า ล้ำแต้แต้กะ อูก่อนจะว่าจะได้ก็บอกว่าป้านานาเหรอ ล้ำแต้แต้เจ้า บอกว่า น้องจะไปแล้วนะเจ้า บอกก่อน
มาแล้ว
น้องจะไปแล้วนะเจ้า อ่า เดี๋ยวป้าป้าน้านาลองวันนี้ออกอย่างเลขอย่าง สอง
แม่สอง แม่สาม
หนึ่ง สองสาม
สองสาม
สองสามหยัง สองสามอย่าลูก แล้วสองสามนะคะ โอเค บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจ้า แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าก่อน สวัสดีเจ้า
เจ้า